ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามา ชมนะครับ สินค้าเข้ามาใหม่นะครับมาดูนะครับมาดูของถูกนะครับ นี่ครับของถูกเยอะแยะเลยครับเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ นี่ครับมาดูพามาดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยนะครับของถูกนะครับ ของถูกสดๆร้อนๆนะครับ เข้ามาใหม่นะครับพามาดูชมกันนะครับ ครับพามาดูเลยนะครับตั้งแต่เอารายการแรกเลยนะครับ เราจะพามาดูดอกลำโพงนะครับดอกลำโพงนะครับเป็นดอก คานี้นะครับ15 นิ้วนะครับ คานี้15 นิ้ว เช่นเอายกดอกเพื่อดอกที่สวยชมดอกนะ คานี้15 นิ้วนะครับโครงหล่อนะครับตัวนี้โครงหล่อ เนี่ยครับดอกสวยมากครับนี่ ดูด้านข้างนะครับโครงหล่อนะครับ เหลี่ยมมากๆเลย ดอกติ้งนะครับสวยๆนะครับ500 วัตต์ไอ้900 วัตต์นะครับ ตัวนี้900 วัตต์โครงหล่อนะครับมีอยู่สี่โครงนะครับ สี่โครงนะครับ ขายอยู่ดอกละโครงละ900 บาทนะโครงละ900 บาทดอกละ900 บาทนะครับเนี่ย900 บาทถ้าเหมาหมด ถ้าซื้อ2 ดอกอย่างนี้นะครับถ้าซื้อคู่เดียวนะครับ ถ้าซื้อคู่เดียว ถ้าซื้อ คู่หนึ่งอย่างนี้900 บาทถ้าเหมา4 ดอกอย่างนี้ก็จะลดให้เป็น เหลือดอกละ850 บาทอย่างนี้นะครับเราจะมีราคาลดหลั่นกันอยู่นะครับไม่ใช่ว่าดอกละ900ทั้งหมดนะครับถ้าเอา2 ดอกเนี่ยผมขาย900นะครับดอกละ900นะครับ ถ้าเอาเหมา4 ดอกเลยเซตหนึ่งนะเพราะว่ามี4 ดอก เซตหนึ่งเราขาย ลดลงมาให้ถ้าเหมา4 ดอกก็ลดให้เหลือดอกละ850 บาทอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับดอก P Audio นะครับ รุ่นนี้นะก็เซตนี้ก็มี4 ดอกนะครับ เนี่ยเซตนี้มี4 ดอกนะครับ1 2 3 4นะครับนี่รุ่นเดียวกันนะครับ P Audio P Audio รุ่น อะไรเนี่ย P180 นะครับทับ100 LF นะครับเนี่ยรุ่นมันนะครับ P Audio นะครับตัวนี้นะครับ โครงเหมือนโครง JBL เลยนะตัวนี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับโครงหล่อนะครับ รุ่น1,000 วัตต์นะครับรุ่น1,000 วัตต์นะครับเราให้ดูหน้าเอายกมา สวยๆไหมสวยๆนะครับ นี่ครับดอกสวยๆลงดอกนั้นอีกนะ ให้ดูนะครับนี่ดอกบางดอกก็สวยมากบางดอกก็สวยน้อยนะครับลดหลั่นกันไปแต่ว่าถัวเฉลี่ยนะถ้าเราเอาคู่หนึ่ง คือดอก <coughs> ละก็จริงครับดอกละก็จริงแต่เราให้ซื้อเป็นคู่นะครับไม่ซื้อแยกดอกเดียวไม่เอาไม่ขายนะครับ ซื้อเป็นคู่นะครับ ถ้าคู่หนึ่งขายดอกละ 2,200 บาทนะครับเนี่ยโครงหล่อสวยๆเลยนะครับเนี่ย นะดอกละ 2,200 บาทนะครับถ้าเอาเหมา4ดอกอย่างเงี้ย ถ้าเหมา4ดอกเซตนี้4ดอกเหมา เอาหมดเลย4ดอกอย่างเงี้ยผมก็จะลดให้จาก 2,200 ก็เหลือดอกละ 2,100 บาทอย่างเงี้ยครับนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วถัดมาอีกนะตัวนี้มี2ดอกนะครับ ตัวนี้มี2ดอก P Audio นะครับ <coughs> รุ่นนี้800 วัตต์นะครับเนี่ยสีฟ้าโครงสีฟ้าเนี่ยครับ800 วัตต์ เอายกขึ้นมาเบื้องหน้าเบื้องตาหน่อยเบื้องหน้าตาหน่อยนะเนี่ยหน้าตาสวยๆเลยครับเนี่ย เดิมๆเนี่ยครับเนี่ยสวยๆเลยนะ ตัวนี้ก็ ดอกละ 2,200 นะครับดอกละ 2,200 ครับลงมาละ ดอกนี้นะลงมาเนาะดอกละ 2,200 ดอกละ 2,200 P Audio ถือว่าถูกนะครับเนี่ยดอกเดิมเลยนะครับสวยๆเอาลง นะครับดอกละ 2,200 มา ถัดมาเลยครับถัดมานาโนวา18 นิ้วนะครับ18 นิ้วนะครับพวกนี้ดอก18 นิ้วนาโนวานะครับเนี่ยสวยๆสวยๆเลยนะครับนาโนวาสวยๆนะครับ สวยๆนะ เนี่ยสวยแม่เหล็กใหญ่ๆนะครับแม่เหล็กหนา ตรงนี้นะน่าจะแม่เหล็กหนา30 มิลเลยนะครับเนี่ยหนาตึงเลย นะแม่เหล็กใหญ่นะรุ่น กูดวินนะเรียกรุ่นกูดวินนะครับนาโนวากูดวินนะครับNNV 181นะครับตัวนี้181นาโนวานะครับ ตัวนี้ดอกละ 1,650 บาทนะครับ 1,650 บาทสวยๆนะครับเนี่ยครับ นะดอกละ 1,650 บาทนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับดอก NTS นี่ NTS เอาดอกเราเอา มาถือกล้อง ให้เห็นหน้าเห็นตาพระเอกน้อยๆนะ นะว่าเจ็ด มาถือกล้อง ต้องเห็นหน้าเห็นตาหน่อย <coughs> นะครับเอาเนี่ยถัดมานะ ไอเนี่ย NTS นะรุ่นนี้ยี่ห้อ NTS เนี่ยดอกก็ดอกเดิมนะดอกเดิมตึงนะครับ ตัวนี้เหมือนมี คราบดินคราบอะไรเฉยๆนิดหน่อยนะครับก็ไม่มีอะไรใช้งานปกติ อย่างตัวนี้สวยเลยนี่นะ มี2ดอกนะครับเดิมๆนะ NTS 2ดอกตัวนี้800 วัตต์นะครับ800 วัตต์โครงปั๊ม15 นิ้วนะครับ ตัวนี้ดอกละ650 บาทมาเอาเลยนะ650 บาท2ดอกมี2ดอกนะ ตัวนี้15 นิ้วเป็นดอกเอคอร์ดนะครับเนี่ย ดอกเอคอร์ด ดอกตึงหน้าดอกตึงเลยเนี่ยนะครับดอกเอคอร์ดเดิมๆนะ เดิมๆมีอยู่4ดอกนะครับมีอยู่4ดอก เนี่ยดอกเดิมมีอยู่4ดอกนะครับ ตัวนี้ดอกเอคอร์ดนะครับเนี่ยเอคอร์ดก็ดอกไทยเรานะครับ เดี๋ยวภาคกลางเราใช้กันเยอะนะครับเนี่ยเดิมๆเลยขายอยู่ดอกละ600 บาทนะครับเนี่ย ดอกละ600 บาทเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับ NTS PH 440พร้อมปากนะครับขายพร้อมปากนะไม่แยกนะขายเป็นชิ้นอย่างนี้เลย เนี่ยแหลมนะขายเป็นคู่นะครับ เอาคู่ละ500นะเนี่ยนี่ก็500เนี่ยพร้อมปาก500ปากก็150แล้วนะครับเนี่ย นะตัวนี้ก็ถือว่า350เองนะครับไม่แพงนะ แต่ว่าไม่ขายแยกนะแต่ว่าไล่แยกออกเฉลี่ยให้ดูว่าราคามันไม่แพงนะครับตัวนี้ ตัวละ500บาทนะครับ driver นะครับ CC นะครับ ของ NTS นะพร้อมปาก ก็ นะนี่500บาทนะครับพร้อมปาก500บาทนะครับ500บาทนะ แล้วก็ ตัวนี้เหมือนกัน เฮ้ยตัวนี้ไม่ใช่นะ ตัวนี้นี่ ปากอลูมิเนียมมันจะแพงหน่อยนะ ปากอลูมิเนียมนะมีแป้น เขาเรียกว่ามีแป้น แป้น เขาเรียกว่ามี interface มี แปลงจากแป้นมาเป็นเกลียวแล้วนี่ครับมีแปลงด้วยมี2มิติ ลองหมุนให้ดู เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเราเอาไปใส่ driver ที่มันแพงๆกว่านี้หน่อยจะสมราคากับตัวนี้เป็นอลูมิเนียม นะปากอลูมิเนียม เสียงดีนะครับตัวนี้ แต่ว่าเราก็ใส่ปากนี้ได้ถ้าเราจะเอาปากนี้นะเดิมๆนะตัวนี้ พร้อม driver เดิมๆนะ ปากอลูมิเนียมนะเนี่ย ปากอลูมิเนียม2ปากนะ driver จะเปลี่ยนเอาตัวนี้ มาใส่ EP ก็ได้นะจะได้เสียงดีๆก็ว่ากันไปนะ ตัวนี้นี่เราขายแยกแล้วกันเอา ปาก เพื่อที่แยกว่าที่จะไปเลือกเอาตัวอื่นได้นะ เฉพาะปากเนี่ย400 บาท นะ เฉพาะปาก400 บาทนะปากอลูมิเนียม400 บาทตัวนี้ ปิ้งเลยนะครับเสียงดีนะตัวนี้ นะ driver เราขายตัวละ300แล้วกันตัวเนี้ย ตัวนี้ก็หมุนออกก็ได้เหมือนกัน
อันนี้มีสี่ตัว
ตัวเนี้ย
มีสี่ตัวเฉพาะเพราะว่าแบนออกถอดออกมันมีสี่ตัว
ไหนล่ะ อยู่ทางนู้นอยู่ทางไหน
เรียนถอดแมน แมนมีสี่ตัว
ตัวนี้มี4ตัวตัวละ เอาตัวละ350แล้วกันนะ driver มันต้องแพงกว่าหัวจรวดอยู่แล้ว ขาย350แล้วนะ ปกตินี่ขาย350ปากอลูมิเนียมปากละ400นะ ตัวนี้ นี่เป็นปากพลาสติกเนี่ย8x8 ปากขนาด8x8นะครับปากไฟซอส คอม CC ของ NPE นะครับของ NPE ของ CC นะครับ พร้อมปากขาย600 บาท ตัวละ600 บาทนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 600 บาทพร้อมปากนะครับเนี่ย600 บาทก็ถือว่าถูกนะ NV เดิมๆเลยนะครับเนี่ยที่สวยใหม่ๆเลยนะครับ พร้อมปาก600 บาทปากก็200แล้วนะเฉพาะปาก ตัวนี้รุ่นหนานะครับปากรุ่นหนานะครับอย่างดีนะครับ แล้วเป็นแป้นเกลียวแยกด้วยนะเฉพาะแป้นเกลียว แปลงตัวแปลงมาเนี่ยจากแป้นมันมาแปลงเป็นเกลียวเนี่ย ก็ตัวละ200แล้วนะหรือ150นี่แหละ นะแต่ว่าเราขาย รวมเลย600 บาทนะครับตัวละ600 บาทมาเอาเลยครับเนี่ยนะ ถัดมานี่พระเอกของเรา นี่ นะครับตัวนี้ สังเกตเลย ถ้าเห็นอย่างนี้นี่ก็คือไวเดิม ไวเดิมนะครับเนี่ย ไวเดิมทองแดงแท้ไม่ใช่ทองแดงแท้ ไวเดิม มากับของเขาเลยนะครับ P Audio นะครับรุ่น PST 888นะ PST 888 มากับโรงงานเลยนะครับไวโรงงานไวกับของ ไวเดิมนะครับไวเดิมนะ ตัวนี้นะครับไวเดิมสวยๆทั้งหมดเลย1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวนะครับ8 ตัว P Audio นะครับ ไวเดิมตัวละนะครับตัวละ450 บาทนะครับมี8 ตัวนะครับมาเลยใครมาเอาเลย ของถูกวันนี้นะครับ ไปหลายบาทเลย แล้วก็ sound module นะครับตัวนี้ Mark II ครับ Roland Sound Canvas นะครับตัวนี้ Roland Sound Canvas นะครับ Roland Sound Canvas นะครับ Sound Canvas SC5 Mark II นะครับรุ่นนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว sound module สำหรับทำคาราโอเกะแยกลายเขาว่ากันไปนะครับ sound MIDI นะครับ sound MIDI นะครับตัวนี้นะครับขายนะ พร้อม rack นะครับเนี่ยแต่เฉพาะ rack ก็แพงอยู่นะเนี่ย ขาย 3,500 พร้อม rack นะตัวนี้ครับ จริงๆผมจะขายคู่กับตัวนี้เลย ความจริงจะขายคู่กับตัวซาวกลองนะครับกลองไฟฟ้านะครับตัวนี้มันจะจับคู่กันทำเป็น คาราโอเกะแยกลายได้นะครับตัวนี้นะแยก sound กับ rhythm กลองนะครับ กลองไฟฟ้านะครับตัวนี้กลองไฟฟ้าของ Alesis นะครับDM5 นะครับตัวนี้รุ่น DM5 นะครับ Alesis รุ่น DM5 นะครับ ตัวนี้5,000 5,900นะครับตัวนี้5,900ตัวนี้3,500นะ แยกให้ชิ้นๆให้เข้าใจดีกว่านะครับนะ แล้วก็ตัวล่างเป็น เอฟเฟกนะครับของค่ายโปรยูโรเทคนะครับรุ่น SR 256นะครับตัวนี้ครับราคาผมขายอยู่ ตัวนี้ปกติก็ 2,500ลดให้ 2,000 ถ้วน เนี่ย 2,000 ถ้วนเลยไปเร็วๆแล้วกันนะครับเนาะ 2,000 ถ้วนนะครับ ถัดมามิกเซอร์ มิกเซอร์ปลั๊กไฟใส่เอ็มที่ปลั๊กไฟวะ หรือว่าบ่มาเสร็จ มาเสร็จมิกนี่ ที่เปิดบ่ได้วะ ตัวเนี้ย
เราห้อน
ฮะ
เราห้อน
ก็ปิดไปเลยบ่ให้เปิดบ่ ตัวนี้เนี่ยครับ เป็นออนโต้รุ่นแรกๆนะครับ รุ่นไหนนี่ บอกว่า LYNX Mix 204 USB นะครับ ตัวนี้นะ 20 channel บ่20 channel ครับ 20 channel นะครับ ตัวนี้นะครับ mix ออนโต้นะครับ mix ออนโต้ เอาไปเซ็ตออกเยอะเซ็ตพูดหน่อยดี sub มี 4กรุ๊ปนะครับ แล้วก็มี EQ ก็4 parametric นะครับ EQ 4 parametric ก็คือมี High แล้วก็มี Mid High นะครับ แล้วก็ความถี่ตัดระหว่าง กลางกับเบสนะครับ Mid Low นะครับตัด ปรับ EQ นะครับ แล้วก็ Low นะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าละเอียดนะครับ มี gain แล้วก็มีปุ่มปรับ low cut นะครับ ตัวนี้ตัดตั้งแต่ 75 เฮิรตซ์นะครับ ตัด 75 เฮิรตซ์นะครับ low cut นะครับ มี low cut ให้นะครับ มี aux มี2 aux นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์2โปรแกรม มีเอฟเฟกต์2โปรแกรมนะครับ ตัวนี้ครับ กรุ๊ปแต่ละ channel ก็มี4กรุ๊ปนะครับ แล้วก็มี NIL นะครับ ตัวนี้ราคา 4,900 นะครับมาเอาเลย เนี่ยนี่ ออนโต้เอฟเฟกต์แท้นะครับนี่ เอฟเฟกต์แท้นะครับ นะ 4,900 นะครับมาเอาเลย ถัดมา power amp เลยนี่ power amp ตัวนี้ <coughs> หม้อแปลง2ลูกนะครับ หม้อแปลง2ลูกทรานซิสเตอร์ภาคขยาย output อยู่ข้างละ จะคู่นี่1 2 3 4 5 10คู่ข้างละ10คู่นะครับข้างละ10คู่ สเตอริโอนะครับเป็นของ ตัวนี้เป็นของ อาจารย์จรัญนะครับบ้านโป่งราชบุรี อำเภอบ้านโป่งราชบุรี ราชบุรีนะครับอาจารย์จรัญนะครับตัวนี้ครับเนี่ย งาน ของอาจารย์จรัญเนี่ยถือว่างานฝีมือนะครับ ในเรื่องเสียงเนี่ยเสียงนุ่มดีนะครับตัวนี้น่าจะเป็น class AB นะครับ class AB นะครับ power amp class AB ครับ power ประกอบนะครับ ตัวนี้ถือว่า งานหม้อแปลง2ลูกไม่ธรรมดานะครับแยกอิสระนะครับ แล้วก็สวิตช์ก็ปิดเปิดอิสระนะแยกอิสระนะครับ นะสามารถแยกเล่น ข้างละ ปิดข้างนี้ไว้เล่นข้างหนึ่งก็ได้นะครับหรือเล่นทั้งสองข้างก็เปิดสวิตช์ทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่า สุดยอดเลยนะครับเสียงดีนะครับตัวนี้ ราคานะครับตัวนี้นะครับ แท่นละ <coughs> ตัวนี้แท่นละ 8,500 นะครับ 8,500 นะครับ 8,500 นะครับถือว่าโอเคนะครับราคานี้ ขับกลางขับเบียดข้างละ2สบายนะครับ 8,500 มี2แท่นนะครับมี2แท่น ครับมี2แท่นนะครับ ถัดมานะครับตัวนี้ ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับตัวแรกนะครับ หม้อแปลงน่าจะหม้อแปลง10 แอมป์นะครับ ไฟ50 050นะ ไฟ50ตัวนี้ ก็น่าจะประมาณผ่านบิดผ่านวงจรบิดแล้วก็น่าจะประมาณ80โวลต์80 85โวลต์นะครับตัวนี้ ถัดมาครับตัวนี้นะครับเป็น power ขับกลางแหลมนะครับ กล่องก็จะเป็น music นะแต่ว่าข้างในเป็น power ประกอบนะครับทรานซิสเตอร์ภาคขยายข้างละ6คู่นะครับ ข้างละ6คู่ตัวนี้ราคาอยู่ที่5,500นะครับ5,500นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับราคา5,500เหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ข้างละ5คู่ ข้างละ5คู่นะครับข้างละ5คู่ทรานซิสเตอร์ข้างละ5คู่นะครับ ตัวนั้นข้างละ6คู่ก็ไล่ๆกันนะครับสเปคราคาเดียวกันนะครับตัวนี้กล่องสวยกว่า นะครับเบียดก็น่าจะได้นะข้างละดอก โครงปั๊มดอกพวก ดอก500วัตต์ก็ได้อยู่แล้วนะครับขับเบียด ขับกลางข้างละ2ข้างละ3ข้างละ4ขับกลางข้างละ2ได้ขับแหลมขับอะไรได้ ข้างละ4ดอกนะครับ นี่เขาเพิ่งขับเบียดมาแล้วครับเนี่ย ตัวนี้ก็ งานทั้งหมดนี่เป็นงานของอาจารย์จรัญทั้งหมดเลยนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นงานค่ายเดียวกัน นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 12,500 นะครับสองแท่นนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์ภาคเขา output นี่อยู่ที่ ข้างละ12คู่
สองคู่
1 2 3 4 5 6นะครับข้างละ12คู่ครับนะสองข้าง ตัวนี้ไฟ60 60 60นะครับไฟ60
มีข้างละ10 คู่
ราคาเดียวกันเลยนะครับ10คู่12คู่ไล่ๆกันนะครับสเปคก็เท่าๆกัน ตัวนี้นะครับกับเบียดน่าจะได้ข้างละ 2 ถึง 3 ถึง 4 ดอกแล้วแต่ดอกนะครับดอก พวกดอก1,000 วัตต์ก็น่าจะได้ข้างละ4นะ โหลดได้นะครับโหลด2โอห์มได้พวกนี้12,500นะมี2แท่นนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็น power TDK นะครับ คาร์ดเฮดตัวนี้คาร์ดเฮดนะครับ คาร์ดเฮดก็ข้างในก็ดูเลยนะครับข้างใน ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับตัวนี้ครับราคา 8,900 บาท ถัดมานะครับ มาดูสายไฟ ไม่ก่อน นี่ กล่องนี้สวย สวยนะครับตัว รับสัญญาณก็ กล่องสวยๆนะนี่ไม้นะครับ ตัว body นะเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ เป็นอลูมิเนียมนะครับตัว body นะครับ ไม้สวยๆนะครับตัวนี้ราคา 1,800 พร้อมกล่องเลย 1,800 พร้อมกล่องนะครับ แล้วก็ถัดมา สายลำโพง สายไฟเบอร์2ถึง เบอร์4 คูณ 2นะครับตัวนี้4 คูณ 2เบอร์4สายไฟเบอร์4นะครับเนี่ย สายไฟ เบอร์4นะครับ พร้อมปลั๊กไฟกล่อง main กล่องบล็อกนะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับ ยาว35 เมตร พร้อมนี่นะครับก็ราคานะครับ ขายอยู่ 1,500 มาเอาเลยตัวนี้ 1,500 นะ ถูกมากเลย 1,500 พร้อมปลั๊กไฟนะครับ ตัวนี้ ราคา ตัวนี้เบอร์ยังไงสายไฟ3 คูณ 2.5 20 เมตร ตัวนี้800 บาทเอาเลย นะครับ ตัวนี้ 1.5 30 เมตรนะม้วนนี้ 1.5 ราคา 30 เมตรนี่ ไปทำสายลำโพงได้นะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้มีกี่ม้วน
สี่ม้วน
ไหน เอามาใส่กันไว้เอามาใส่กันเร็ว
สี่ม้วน
มากองใส่กัน
15 เมตรก็มีสี่ม้วน
เอามาใส่กันไว้พวกกองประเภทเดียวกัน นี่พวกนี้นะครับกองนี้ กลายเป็นม้วนนะครับแต่ว่ามากองใส่กันไว้ให้รู้ว่าประเภทเดียวกัน
สี่ม้วนอะไรนะสี่ม้วน
ตัวนี้4 ม้วนมี4 ม้วนนะ
ห้าม้วนบ่
5 ม้วนนะครับ30 เมตร 1.5 5 ม้วน
อันนี้มีสามม้วน
ตัวนี้30 เมตร เอาม้วนละ 30 เมตรม้วนละ400 บาท อันนี้400อันนี้400อันนี้400ม้วนละ400นะครับนี่ขายให้ดู ใครจะเหมาหมดก็แล้วแต่นะครับก็คือ400คูณ5ไปเลยถ้าเอา5ถ้าเอามาหมดก็คูณ5ไปเลย
25 เมตร
อันนี้ยังนี่
25 เมตร
25 เมตร25 เมตร
25 เมตรแล้วก็15
25 เมตร350อันนี้ก็350 350เนี่ยกองนี้ม้วนละ350หมดแล้ว อันนี้200 200มาเอาเลย ของหลีดอย่างดีนะนี่ไปซื้อใหม่200ไว้300เอา300ละเอา300ซะนี่มันหลายตัวทำไปตัว300 300รวมส่งให้ เพราะ100เอามาเป็นค่าส่งแต่ว่าค่าส่งประมาณ50 บาทแต่ว่าขอ300แล้วกัน เนี่ย300อันนี้
เก้า
เอา300อะไรคุยพูดแล้ว300เอาเลย เอาอย่างนี้1 2 3 4 5พร้อมสายเนี่ย พร้อมสายนี่นะ ให้มองยกกองนี้ มองยกกองนี้ นี่300มา อันนี้800เอา แสดงว่าอันนี้เท่าไหร่1 2 3 4 4 4กับ3 700เอา700พอนี่700ของนี่700สายสัญญาณอย่างม่วนสายสัญญาณอีก สายสัญญาณแบบนี้นะครับเนี่ย1 2 3 4ก็400แล้วนะนี่เส้นละ100ตัวนี้แถมให้อีก วันเมื่อไหร่อะไรที่กันนี่400 700รวมส่งให้ อันนี้มันโมเมนต์เกี่ยวอันนี้ กองแรก กองแรกมีคนเอาไหมกองแรก กองแรกนะครับกองแรกความปลั๊กไฟนะนี่ปลั๊กไฟก็มีนะ กองแรกอันนี้500นะ500มาเอาเลย
มีฝา
ฝาปิดด้วยวะ500เอา600แล้วกัน เพราะมีฝาปิดอยู่ตอนแรกนึกว่าไม่มีฝา600 บาทกองแรก600ถือว่าถูกนะครับเนี่ย มีฝาปิดเรียบร้อยนะครับกล่องใส่เครื่องปรุง ฝาสีสันสวยงามเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มีกล่องเหล็กพวกนี้นะครับเอาอันนี้เอาเดี๋ยวนี้มา ตัวไหนกล้อง mix กล้อง mix ตัวไหน ตัวนี้กล้องใส่อย่างออกไป พวกนี้กล่องใส่ power กล่องใส่ power พวกนี้กล่องใส่ power แล้วกล่องใส่ mix ถ้าซื้อ mix ก็แถม rack ไปเลยนะครับแถม rack ตัวนี้เลย rack ของมันเนี่ย ซื้อ mix แถม rack เลยซื้อ power ก็แถม rack power ไปเลย นะแต่ว่าถ้าใครจะแยกซื้อเฉพาะกล่องละ เอากล่องละ500นะครับไม่รวมส่งนะครับ กล่องละ500ทุกตัวเลย แต่ว่าคันกล้อง mix เนี่ยคันกล้อง mix นี่เขาว่าจะแถมซิ mix พอดีว่ะ กล้อง mix ไม่ต้องขายไปแถมซิ mix ใครอยากได้กล่องต้องซื้อ mix แถมกล่องซื้อ mix แถมกล่อง กล่อง mix เนี่ย เอาไปใส่คุณเอากล่องไปแผ่นเลย <coughs> แต่ว่าพวกนี้เนี่ยแยกได้นะ พวกนี้เราแยกได้ว่า ซื้อไปซื้อกล่องก่อนเขาซื้อก่อนไปเลยกล่องละ500พวกกล่องยำมันแยกได้ แต่ว่าตัวนี้ขอไปกับ mix แล้วกัน กล่อง mix เนี่ยขอเอาไปกับ mix นะนี่ mix ออนโต้ 4,900 พร้อมกล่องไม้นะครับ นี่กล่องที่สวยนะข้างในมีพรมอย่างดีนะนี่นะครับกล่อง
ทำยกยกมี
ใส่ในกล่อง เราใส่ในกล่องไว้อย่างนี้ดีกว่า นี่มันจะอยู่ในกล่องนะครับ mix นี่ครับนะ 4,900 แถม rack เลย แล้วก็มีฝาปิดนะครับสวยงาม นะครับ <coughs> ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็มีของถูกประมาณนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ครับสินค้าของถูกวันนี้นะครับ ก็ สงสัยตัวไหนสอบถามได้นะครับ 0932093195 นะครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับ ก็เบอร์นี้เลย 0932093195 นะครับมาเลยนะครับที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์นะครับมาดูที่ร้านก็ได้นะครับหรือจะ คุยกัน add ไลน์นะครับสายตรงก็ได้นะครับ 0932093195 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ